สวัสดีครับผมนะครับวันนี้ก็ มาพบกับช่างคนรักรถนะครับผม วันนี้ก็จะมาดูรถ CRV รุ่นหนึ่งนะครับมีอาการที่ เครื่องเดินไม่ครบสูบเดินไม่เรียบนะครับผมเดี๋ยวจะมาดูว่า สาเหตุที่คันนี้เดินไม่ครบสูบเนี่ยเป็นเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวจะมาดูวิธีการเช็คเบื้องต้นก่อนนะครับผม ตอนนี้ก็จะมาเช็คดูนะครับคือเครื่องยนต์เดินไม่ครบสูบ เดินไม่เต็มสูบอันดับแรกนะครับแล้วก็เช็คดูว่า ลองชักหัวนี้ดูนะครับ สูบหนึ่งดูก่อนนะครับปุ๊บ อันนี้ทำงานนะครับผม ทำงานคือจะมีอาการเวลาดึงแล้วมันจะสะดุด เครื่องมันจะสั่น นี่คืออาการที่มันทำงานอยู่นะครับ สูบนี้ทำงานสูบหนึ่งทำงานนะดึงแล้วมันสั่น สูบสองก็ทำงานดึงแล้วมันสั่นดึงแล้วมันสะดุด มันจะมีอาการวูบลงไปถ้าเราดึงคือสูบนี้ทำงานอยู่นะครับ แล้วก็ สูบสามนะครับ สูบสามเนี่ย สูบสามเนี่ยคือสูบนี้นะครับสรุปคือสูบนี้ไม่ทำงาน คือดึงขึ้นมาแล้ว มันก็ จะไม่มีอาการอะไรเลยดึงมามันก็เดิน เหมือนเดิม ไม่มีอาการตอบสนองแต่อย่างใดนะครับคือการสูบสามไม่ทำงาน ถ้ามันทำงานคือดึงแล้วมันจะสั่นนะครับผมเนี่ยมันจะสั่นระดับบางทีนะครับ สรุปก็คือสูบสามไม่ทำงานนะครับผม ทีนี้ เราไม่จะดูว่าไฟมันออกมาไหมนะครับ เดี๋ยวจะลอง วัดว่าไฟมันออกมาไหม นะครับผม ไฟออกปกตินะครับแต่ไม่ทำงานนะครับ วิธีการวัดไฟก็คือเอาฟองแย่แล้วก็ให้มันโดดลงกาวเนี่ยนะครับผม ก็คราวนี้ก็สรุปว่าที่มันไม่ทำงานก็ เดี๋ยวจะวัดดูว่าที่สูบสามไม่ทำงานเป็นเพราะอะไรนะครับตอนนี้ไฟมา ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราจะวัดดูกำลังอัดนะครับว่ามันมีกำลังอัดไหมที่ไม่ทำงานเป็นเพราะอะไรนะครับผมเมื่อกี้วัดไฟดูแล้วไฟก็มาปกตินะครับไฟหัวเทียนก็ออก ทีนี้จะวัดดูกำลังอัดว่า มันมีกำลังอัดไหมสูบที่ไม่ทำงานนะครับแต่ละสูบเดี๋ยวจะวัดใส่กันดูนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้ตัววัดกำลังอัดมาแล้วนะครับเดี๋ยวอันดับแรกเราจะวัดกำลังอัดดูก่อนนะครับเดี๋ยวจะวัดสูบที่มันทำงานดูว่ามันอยู่เท่าไหร่นะครับสูบนี้ เดี๋ยวจะวัด สูบที่มันทำงานดูก่อนว่ากำลังอัดมันขึ้นเท่าไหร่ แล้วจะไปเปรียบเทียบกับตัวที่มันไม่ทำงานว่ามันจะต่างกันขนาดไหนนะครับเดี๋ยวจะมาดูนะครับ เดี๋ยวจะมาดูนะครับว่ากำลังอัดมันขึ้นเท่าไหร่นะครับผม สตาร์ทดู สตาร์ท เลย ยาวๆเลยยาวๆเลย สตาร์ทดู แต่ยาวๆหน่อยยาวๆหน่อย พอ ประมาณ80นะ ประมาณ80กำลังอัดตัวนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะ วัดกำลังอัดสูบต่อไปที่สูบที่มันไม่ทำงานนะครับผม สูบนี้ก็คือประมาณ80เดี๋ยวจะวัดสูบต่อไปที่ตอนนี้เราก็ จะวัดกำลังอัดสูบที่มันไม่ทำงานนะครับคือสูบ3นะครับ ว่ากำลังอัดมันจะขึ้นเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวจะมาดูว่า ตัวสูบที่4มันขึ้นประมาณ70นะครับ เดี๋ยวจะมาลองวัดกำลังอัดตัวที่สูบที่ไม่ทำงานว่ามันขึ้นเท่าไหร่นะครับผม อ้าวสตาร์ทเครื่อง อ๋อ สรุปนะครับคือสูบที่ไม่ทำงานขึ้นแค่30นะครับ ขึ้นแค่30กำลังอัดไม่ขึ้นเลยนะครับผม นะครับแตกต่างกันเยอะนะครับผมก็คือสูบนี้ไม่มีกำลังอัดนะครับผม เดี๋ยวจะมาดูว่าสาเหตุที่มันไม่มีกำลังอัดเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรนะครับมันเป็นที่ตัวไหนเดี๋ยวจะติดตามกันไปดูอีกทีหนึ่งนะครับผม ว่าสรุปนะครับคันนี้ที่มันเดินไม่ครบสูบเดินไม่เต็มสูบนะครับ ก็มาจากสาเหตุที่เครื่องยนต์ไม่มีกำลังอัดนะครับสูบ3สรุปว่า เครื่องยนต์เดินไม่เต็มสูบไม่ครบสูบก็เป็นเพราะ เครื่องยนต์ไม่มีกำลังอัดนะครับผมอันนี้ก็ต้องไปรื้อเครื่องยนต์อีกทีหนึ่งนะครับสรุปผมหลังจากที่ได้วัดดูแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคนรักรถด้วยนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆก็จะได้มานำเสนอเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ